คุณนรินทร์ไวยกล้าค่ะ
ว้า
ยินดีด้วยนะคะ เดี๋ยวขอเชิญผู้โชคดีของเราทั้งสองท่าน เดี๋ยวน้องแอมจะมอบคู่หรือหนึ่งหนึ่งดีคะหนึ่งต่อหนึ่งนะหนึ่งต่อหนึ่งก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยถ่ายภาพร่วมกัน
ฉันจะฟ้องพินิดาซีมีโดนแน่
เดี๋ยวเชิญคุณพานิดาท่านแรกก่อนหรือว่าพี่พานิดาก่อนไหมอ่ะพี่นรินทร์ก่อน
วายคุ้มอ่ะ
เชิญตรงกลางเลยค่ะ นี่คนสำคัญของเรานะคะ นี่คือกิจกรรมพิเศษ ไอ โอ ยู ค่ะ ลิปฉ่ำวาว หรือว่า lip care ที่อยากให้ทุกคนนะคะ ได้มาลองใช้เป็นผลิตภัณฑ์ที่ทั้งพี่แก้มบุ๋มแล้วก็พี่พีชตั้งใจผลิตมาให้เราได้ใช้ในราคาสบายๆเลยค่ะ
ทะเลาะกันอีกแน่ โดนแน่มีคนไปฟ้องแน่ ซีมีโดนแน่
ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวอยู่ข้างๆก่อน เชิญพี่พนิดานะคะ มีใครถ่ายรูปให้ไหมคะคนดี นี่อ๋อน้องๆใช่ไหมน้องๆ ต้องบอกว่าพี่พนิดามาเจอกันสักพักหนึ่ง เหมาไปสิบสี่ เดี๋ยวน่าจะเหมาอีกประมาณสักหกหรือสิบชุดนะคะ
ให้ไปเขายี่สิบ
นี่ค่ะค่ะแล้วค่ะแล้วแสดงว่า say yes นะคะ <laughs> เดี๋ยวเชิญถ่ายภาพคู่กันด้วยนะคะ ผู้โชคดีของเราทั้งสองท่านเชิญเลยค่ะ ตรงกลางเลยค่ะ เดี๋ยวให้พี่แก้มบุ๋มแล้วก็พี่พีชของเรา หมุนน้องเป็ดนิดนึง ขอบพระคุณมากเลยนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณค่ะทั้งพี่พีชแล้วก็พี่แก้มบุ๋มมากๆที่มาร่วมกันแชร์ผลิตภัณฑ์ moment ดีๆ trick ดีๆ ในการใช้แล้วก็ในการดูแลตัวเองนะคะ ท้ายสุดค่ะวันนี้เดี๋ยวเราจะปิดท้ายด้วยการเดี๋ยวจะเชิญพี่ๆทุกคนเนาะมาถ่ายรูปกันนะคะ
ไอ้แก๊งหนวดพวกนั้นทำอะไรกันวะ
เป็นการแบบช็อตช็อตรวมกันหนึ่งรูปรวมกับผู้บริหารของเราเพราะวันนี้ก็มีพี่ๆผู้บริหารรวมไปถึงครอบครัวนะคะ ให้เกียรติมาร่วมในการแสดงความยินดีออฟไลน์ของเราครั้งแรกนะแล้วก็
เอาสีมากล้องชนกล้อง
มาร่วมจัดกิจกรรมโปรโมชั่นดีๆค่ะ วันนี้ก็ต้องขอเสียงปรบมือนะคะ ให้กับพี่พีชแล้วก็พี่แก้มบุ๋มด้วยค่ะ ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวให้พี่ๆของเรานะคะ ได้ไปถ่ายภาพร่วมกันสำหรับกิจกรรมตรงนี้จบเพียงเท่านี้นะคะและน้องแอมเวย์เองก็ฝากไว้ด้วยค่ะสำหรับใครที่กำลังมองหาลิปช่วยในการดูแลทั้งเรื่องของการบำรุง
พี่เก่งสู้กับ
เรื่องของสีสัน แล้วก็สามารถเอามา mix and match จะทาเป็นลิปสติกหรือว่า
ไหนพี่นอย fit check fit check หน่อยค่ะ
แก้มก็ได้
วิรองเท้าซื้อที่ไหนคะเนี่ย
ราคาพิเศษแค่สองวันนี้เท่านั้นนะคะสำหรับช่วงนี้ดิฉันแอมเวย์จิดาภาริพันธ์
ลูกค้ารักตาย
หมดหน้าที่แล้วค่ะ
fit check fit check ปะ
ขอให้ท่าน enjoy เจอเจอกันได้กับ ไอ โอ ยู Lip Care ของเราสวัสดีค่ะ
อุ้ยรองเท้าจากไหนคะเนี่ยซื้อจากไหนคะเนี่ยอุ้ย
ซื้อจากที่รอยแก้มบุ๋มไง เธอไม่เธอไม่ได้ไปซื้อหรอ
เธอว่าเธอใส่อะไรมา
เธอไม่ได้ไปซื้อหรอไอคิวนี่ไงเธอก็ใส่เหมือนกัน
ซื้อฉันซื้อมา
เดี๋ยวก็เราจะมีอีกใช่ไหม
นี่ได้จากไลฟ์เดียวกันปะเนี่ย
ใช่ไงอะไรอ่ะ
นี่
ของเราเหรอ
ใช่ นี่ไง
อะไรนี่มันลาเนสพี่จุ๋มเป็นไรอ่ะพี่ดอกพี่จุ๋มนี่มันลาเนจุ๋มจุ๋มอ่านภาษาอังกฤษไม่ออก
ไม่
นี่มันลาเน
สีมันได้สีมันได้สีมันเหมือน
จุ๋มบอกว่าอุ้ยขอจุ๋มโป๊ะ <laughs> เหลือจะเชื่อ มีทุกสาขาไหมเออมีมีทุกสาขาปะก็ต้องทุกสาขาปะ เหลือจะเชื่อกับพี่จุ๋มปะ อันนี้พี่แชมป์นะคะ แล้วก็แฟนพี่แชมป์ ถ่ายรูปก่อน ทุกคนกล้องหลังมันเบลอๆปะ ทุกคนเช็ดกล้องแป๊บหนึ่งนะ อ้าวไหนไหนช่อดอกไม้จากพี่แพรอะคะ
ค่ะ
ไม่มายินดีกับเพื่อนเหรอคะ
เอาตัวมาไง
พี่แพรเตรียมไม่ทันเหรอคะเนี่ย
พี่แพรเตรียมไม่ทัน
พี่แพรพี่แพรต้องเอาอันนี้มาไอ้นี่แล้วแหละ
มานะ เตรียมไม่ทันค่ะ
อ๋อเอาได้ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่นะฮะน่ารักไหมแล้วมันไม่เอาป้ายออกเลยนะ
ใช่ คือมีความใหม่สุด
มีความ <laughs> ไม่ยอมแกะออก
กดแล้วกด เลยค่ะเวลาได้อะไรมาแล้วแบบมันยัง
มันยังใหม่อยู่ไม่อยากแกะออก
ออกปุ๊บน้องจะเก่า
เราจะดูเก่า เอเซ่ลอเดอร์ไล่เราบอกให้ออกจากมือเขาหน่อยอ่ะ
ถามจริงเหรอ ตรงนี้ใช่ไหม ใช่เหรอ
เดี๋ยวซื้อรองพื้นให้ก็ได้
แต่แต่แพทใช้เอสเซ่รุ่นนี้อยู่นะ
อ๋อ ไหน
อันเนี้ย
อ่า
รุ่นเนี้ยศูนย์หนึ่ง ใช้ดีนะอันเนี้ยจริง
ลองเปลี่ยนมาใช้ดีเซ่สิคะ
อะไรนะดีเซ่ก็ใช้ใช้เบอร์สอง ที่ที่เราลองกันวันก่อนไง
อ่า เมาแฟต เก่งเมาแฟต
แกงพี่เก่งอีกละขอขอขอหนวดให้พี่เก่ง
เมาแฟต สวยมากเกินไปปะ เออเออ ดาราเดลี่ปะ วันนี้ถ่ายไปกี่แชร์แล้วคะ มีคนถามว่าทุกสาขาหรือเปล่าในไลฟ์สด
สาขาไหนบ้างอะพี่แชมป์
จริงหนูไม่เห็นหนูตอบไม่ได้ด้วย
ในกรุงเทพครบ
ไม่ทุกหรอ
ในกรุงเทพมีครบ
อ๋อในกรุงเทพมีครบ
เก้า
สิบเก้าสาขา
สิบเก้าสาขาแต่ในกรุงเทพมีครบ
ใช่ในกรุงเทพมีครบ ทุกที่ที่มี EVEANDBOY
อุ้ย อร่อยขอบคุณนะคะ อร่อยมาก
ทุกคนค่ะจะบอกว่า
วันนั้นที่ได้เป็นถาดอ่ะกินหมด
แบนบอยแล้ว
ขอบคุณนะคะ
อ่าใครที่เคยเห็นบอกว่าอุ้ยในติ๊กต็อกติ๊กต็อก
ลูกชุบที่อร่อยอร่อยอ่ะ
จริงเป็นยังไงอยากลองเนื้อนะคะ ตอนนี้ก็คือสามารถมาดูได้นะคะใน EVEANDBOY ค่ะก็คือตัวลิป ไอ โอ ยู นะคะ มีทั้งหมดสองสีแบบนี้เลยนะคะ ทั้งสีพีชนะคะ ที่ผู้ชายใช้ได้แล้วก็สีผู้หญิงนั่นเองค่ะ
มาลองกันเยอะๆนะครับ
อันนี้เซรั่มของพี่พีเลย
ใช่ค่ะอันเนี้ยไม่ยุ่งแน่นอน
แต่ผมยุ่ง
ก็มีที่ EVEANDBOY นะคะสิบเก้าสาขา ในกรุงเทพเนี่ยและปริมณฑลเนี่ยครบ
นะคะบอกเลยว่าราคาดีมากๆค่ะได้ของกลับบ้านไปเลยจ้า
อันนี้คือก็วางขาย EVEANDBOY
ใช
ทั่วประเทศ
่ เมื่อกี้หนูสิบเก้าสาขา ก็น่าจะยังไม่ทั่ว
เดี๋ยวค่อย
ซื้อออนไลน์ค่ะจบ
ซื้อในไลฟ์
ทุกคนเมื่อยแล้วอ่ะ ลงไลน์ได้ไหม ยังไงคะ
ไม่ยุ่งเนาะ
หุ้นส่วน
ไม่ยุ่งเนาะ คิวหลายรอบแล้วนะ
คืออะไรเก่งอันนี้พี่แชมป์สรุปยังไงคะสิบเก้าสาขาที่
อะไรนะครับ
สิบเก้าสาขา
สิบเก้าสาขาครับที่ EVEANDBOY ทั่วประเทศ
แล้ว เรารู้ได้ไงว่าสิบเก้าสาขาไหนป่ะ
<laughs> จำไม่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวทำ artwork มาให้
<laughs> เยอะ มันเยอะมากครับ
เดี๋ยวทำ artwork มาให้
โอเค ขอบคุณมากครับยิว
ชวนชวนคนในไลฟ์สดมาซื้อหน่อยค่ะพี่พีท
มาได้นะที่ EVEANDBOY ทุกสาขาเลยคือจริงๆอ่ะเราเอามาลงที่ Modern Trade อะครับอย่าง EVEANDBOY เนี่ยก็อย่างที่บอกว่าอยากให้ทุกคนได้มาลองเนื้อจริงๆได้ลองมาจับหลอด ว่า มันเป็นยังไงเพราะว่าเราขายในออนไลน์มานานแล้วล่ะเป็นปีแล้วแต่ว่า
อือหือ ค่ะ
หลายๆคนก็ก็นึกไม่ออกอะว่าจริงๆเนื้อที่พูดถึงว่าทุกคนบอกว่าเออมันชุ่มฉ่ำมากนะ
อ่อนแรง
แล้วสีมันติดดีมากมันเป็นยังไงอยากให้ทุกคนมาลองนะ
เลิศมากตัวแทนสามารถได้ฟุตไปปักตะกร้าละ
อะไรนะ
บอกว่าตัวแทนสามารถได้ฟุตไปปักตะกร้าอ่ะพี่ผมเชิญชวนคนมาซื้อ ไอ โอ ยู หน่อยค่ะ ที่ EVEANDBOY พี่พีพูดไว้ดีมากนะ
คือพี่พีพูดดีแล้วเราไม่ต้องพูดหรอก
ไม่เราต้องพูดด้วยบางทีตัวแทนเขาอยากปักตะกร้า
แม่ตอนนี้เป็นแพ็กเกจใหม่นะคะ EVEANDBOY นะคะแก้ไขปัญหา
สองสี่ค่ะ อย่าเพิ่งใส่ฟิลเตอร์ก่อน เพื่อความจึ้งพี่สาวจีนมาห้าสี่สามสอง
ตอนนี้นะคะก็คือ
อ่ะช็อตไมค์เอาใหม่ค่ะห้าสี่สามสอง
ไอ โอ ยู ตอนนี้ ไอ โอ ยู นะคะ ก็คือเราเปลี่ยนแพ็กเกจแล้วก็คือแก้ไขปัญหาที่ตรงฝามันมีการเยิ้มออกมาเนอะคราวนี้ไม่มีตรงไหนให้เยิ้มออกมาแล้ว
อืม อืม
แม่จะทำได้อย่างเดียวคือแม่ตัดหลอดแล้วแม่ก็ควักที่เนื้อที่เหลือออกมานั่นเองนะคะ
อืม
แล้วก็ใครอยากลองเนื้อสามารถลองได้เลยนะคะ อันนี้นะ ไอ โอ ยู นะคะ ใครไม่เคยลองมาลองได้เลยที่ EVEANDBOY ค่ะ หรือว่าจะลองตัวของเซรั่มใส่ผมของพี่พีก็ได้ แล้วในอนาคต คนนี้ก็จะมาด้วยนะคะ น้องไทยดมนะคะ
และดมค่ะ
รอน้องได้เลยค่ะ ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนที่เหลืออีกไม่นานเกินรอค่ะ ซื้อได้ค่ะที่
ได้
EVEANDBOY
ไม่มีฟิลเตอร์สวยเขาบอก มันมืดอะดิตรงเนี้ย อ่ะไม่มีฟิลเตอร์เห็นไหมตัวดำอ่ะ แสงมันน้อยอะ
พี่เก่งทำอะไรอะคะ พี่เก่งทิ้งเหรอ
ราคาเขาถามว่าราคาเท่าไหร่
แฟนคลับ ไปแล้วค่ะ
ตัวไหนครับ
อ่า
ลิปค่ะ
ก็ตอนนี้มีโปรโมชั่น ร้อยเจ็ดสิบเก้า
หาก่อนอันนี้เข้าขายเท่าไหร่นะลิป
สองร้อยสี่สิบแต่ว่าช่วงนี้ห่ลังจากอีเวนต์อ่ะจะมีโปรโมชั่นตลอดทั้งเดือนครับ
แล้วทำไมถูกใช อ๋อ
สองวัน
ร้อยเจ็ดสิบเก้า
สองวันนะคะร้อยเจ็ดสิบเก้า ใช่ปกติมันสองร้อยบวก
สองร้อยสี่สิบค่ะ
สองร้อยสี่สิบ
สองร้อยสี่สิบ
ซื้อครบสามร้อยห้าสิบได้กล่องจุ่มด้วย
อ่าซื้อครบสามร้อย
สองวันสองวันนี้ในราคาเนี้ยได้กล่องจุ่มด้วยนะ
หรือว่าจะไปลองดมไทยดมก็ได้
ยังไม่มีขาย
แต่ยังไม่มีขาย
แต่หอมจริงเขาบอกว่ารอไทยโดม
แต่ซื้อ ครบสามร้อยห้าสิบ เอาน้องจุ่มไปด้วย
เขาบอกว่าคิวปักตะกร้าเลยค่ะเอาแล้วใครจะมาซื้อหน้าร้านล่ะ
ตามนั้นเลยนะคะ หรือเขาให้ไปซื้อที่ EVEANDBOY คุณแม่ในนั้นในนี้ไม่มีโปรอะไรนะ
จริง
ที่เป็นบอยสาขานี้
ต้อง EVEANDBOY สาขาเมกานะ
เอาเท่านั้นเหรอที่มีโปรอ่ะ
นะ
เอา
ใช่ตอนนี้แค่ไม่กับบางนาที่มีโปรแต่ว่า
อ่า
ก็จะว่าราคาราคานี้
ได้กล่องจุ่มก็คุ้มแล้วนะ
จริง
ทุกที่
ถ้ากล่องจุ่มก็คุ้มแล้วจริงๆเป็นฉันจะซื้อเป็นฉันจะฝากเพื่อน
อคอขอคอนเทนต์ลง TikTok ด้วยวันนี้ชุดสวย
หรือว่าคิวจะเป็นคนรับฮิว
<laughs> ได้ไหม
ยอด
ได้นะ
รับหิ้วนะคะ
เราก็ได้กล่องจุ่มด้วยไง
เออได้กล่องจุ่มนะ
เอ้าสามร้อยห้าสิบสมมติว่าซื้อลิปสองอันปุ๊บสองอันเท่าไหร่พี่พีคะนับร้อยเจ็ดสิบเก้าคูณสองเป็นเท่าไหร่คะ
ร้อยเจ็ดสิบเก้า
ร้อยแปดสิบร้อยแปดสิบ
แปด
สามร้อยห้าสิบแปดได้แล้วได้กล่องจุ่มอีกหนึ่งหารสามไปสามร้อยห้าสิบแปดหารสามเป็นเท่าไหร่
เออ ใครจะรับหิ้วไหมคะ
สามร้อยห้าสิบแปดหารสามเป็นเท่าไหร่
ใช่เหรอ
ไม่เจ็ดร้อยได้เซ็ตดักเมื่อกี้ที่พี่ได้อะ
ร้อยกว่าบาท ประมาณ
อ่ะแล้วไทยดมได้ได้ยังไงอ่ะ
ไทยดมได้อยู่แล้ว
ประมาณชิ้นเท่าไหร่คะตกชิ้นเท่าไหร่
ถ้ามาซื้อที่นี่ได้ไทยดมเหรอ
คุณแม่
สามร้อยห้าสิบได้เอ่อกล่องจุ่มหรือไทยดมค่ะ
ใช่ เอาต้องเลือก
อ๋อ
ลุ้นรับค่ะ
อ๋อลุ้นอีก
ใช่
เจ้าของแบรนด์
อ๋อต้องล้วง
ใช่
อ่า
อาต้อง
คุ้มนะ
คุ้มค่ะยังไงก็คุ้ม
อย่างใดอย่างหนึ่งเนาะอย่างใดอย่างหนึ่ง
อืม
เปิดรหัสคิวเลยเนี่ย เอฟ ย้อนตังไปเลย
เอาไหมทุกคนได้ ทุกคนก็ต้องอยากได้ไทยดมหรือเปล่า
ต้องมาดีครับ
ตรงนี้ดีกว่าค่ะ
ใช่มีของแถมเฉพาะเมกะบางนาเพิ่งรู้เหมือนกัน
ใช่ใช่ค่ะ
มีถึงวันพรุ่งนี้อ่ะ
พรุ่งนี้วันสุดท้าย
พรุ่งนี้วันสุดท้ายตาละ อ่ะคลิปมา ทำคลิปพูดแบบเมื่อกี้แหละลง TikTok พูดแบบเมื่อกี้แหละลง TikTok ค่ะพี่พีท ที่ให้คนมาเมกะบางนา เขาบอกว่าเพิ่มเสียงคุณพีทหน่อยค่ะ
เคยเจอกันครั้งที่แล้วไหมเอ่ย ใช่ไหมครับที่งานรับรางวัล
พี่พีทรบกวนไม่พูดนะคะรบกวนตะคอก
เห็นแล้วที่เขาไปทำตึกอ่ะ ยังไม่มี
อ่ะ fit check fit check
ได้ได้แอมไม่พี่บอกก่อน
ได้ได้
ไม่เป็นไร มีอะไรนะ
ก็จริงๆที่กองแก้มแล้วก็มาแบรนด์ก็เข้าใจว่าตอนนี้เริ่ม
หนูว่าพี่บุ๋มพี่พีททำคอนเทนต์ก่อนอีกหนึ่งคลิป ลง TikTok อ๋อโอเค หล่อสวยหวานจาก เอฟ ซี
เวลา
อ่ะคลิป TikTok มาแล้วผู้หญิงคู่กับ
ผู้ชาย
ผู้ชายคู่กับ
ผู้ชายคู่กับผู้หญิง
เกย์คู่กับ
เกย์
แล้วกระเทย
อกหักบ่อย
พี่บุ๋มชอบมากคลิป TikTok เนี่ย พี่บุ๋มขำไม่หยุด ผู้หญิงคู่กับผู้ชายผู้ชายคู่กับผู้หญิงเกย์คู่กับเกย์ แล้วกระเทยคู่กับอะไรแล้วกระเทยคู่กับอะไรชีชอบมากชีนั่งขำไม่หยุดเลย ชีเหมือนสะใจ คือห้างเปิดแอร์ปะ คือร้อนอะ คือจักแร้เปียกอะ คู่กับ ไอ โอ ยู พี่เก่ง manage เลยนะคะ ไม่ชินหน้าคุณพีเลยค่ะอ้าวทำไมอะคุณแม่ หนูเอาฟิลเตอร์ออกอะดิ คิวตลกอะ ได้ค่ะอยากให้พี่พีทดูแมนแมนใช่ไหมฮะได้เลย โอเคฮะ พ่อไมโครเวฟของพวกเรา คุณยัง โคตรจะเท่เออพี่พีทไปหนวดก็เท่เหมือนกันนะ ไทยบ้านเวอร์ เขาหนุ่มไทยบ้าน ก็คนบอกว่าไม่ชินพี่พีชอะ โลกของคนมีหนวดฟุกกะล่อน และนี่พบกับโลกของคนมีหนวด กูเจน เมื่อยแล้วอ่ะ พี่เก่งร้อนปะ
ร้อนอากาศอากาศอ้าว
เขาไม่เปิดแอร์เหรอ
ใช่มาอากาศเหมือนอากาศมันอ้าวดี
หนู หนูใส่เสื้อบางมากแต่หนูจักรแลเปียกอ่ะ คือร้อนมากเลยอ่ะ ใช่หนูก็คิดว่าหนูร้อน
อ้าวเนาะเนาะหายใจไม่ออก
หนูแบบ ร้อนแบบเหงื่อแตกไปหมดแล้วอ่ะ คือห้างไม่เปิดแอร์หรอ
เขาเปิดแต่เหมือนอากาศมันอ้าวจริง
ร้อนมากอุ๊ย ว้าวไฮอ่ะ เออมีไฟไปอีก คุณคิวบอกพนักงานเปิดเดอร์เพิ่ม
คิวจับไหมเดี๋ยวพี่ถือขนมให้
ไม่เอาเดี๋ยวพี่เก่งเอาไปกิน
อ้าวใช่พี่น้องชอบพี่ขอ
ตะกะ อันนี้ใช่คนที่ออกข่าวทีวีพูป่ะคะ ที่แก้มผมตกเครื่องใช่ป่ะคะจองไฟผิด
คิว
พี่เก่งเซลฟี่กันค่ะ อ่ะช่อนี้ก็สวยทิวลิปทิวใจ อ่า พี่ดานี่สุดยอด เอฟ ซี เลยเหมือนเป็นไอดอลว่างงานก็บอกต้องมีจริงจริง จริงมีรอบก่อนชีไม่มา ชีติดธุระ คุณคิวบอกพนักงานได้ไงแกร้อนมากทุกคนเหงื่อแตกครับ น้องเก่งน่ารักอุ๊ย น้องเก่งน่ารักค่ะอุ๊ยติดที่มีแฟนแล้วนะเนี่ยไม่อย่างนั้นเนี่ย
ผมยาวคู่กับ
ผมยาวไม่คู่กับใครเกย์คู่กับเกย์
ขอโทษ คนนี้ไง ไป
ฉันหาคลิปนั้นดีกว่าที่พี่ผมตลก
อ๋อโอเค
โอ้ยคอพี่เก่งบังกล้องอ่ะ
คิวมึงดิ
G A Y
ทำไมเราโชคดีจังวะ แบบแฟนเราสูงก็สูง
ไปไหนแล้วว่าคลิปนั้นน่ะ
มีใครถ่ายรูปอีกไหมครับ
บังกล้องอีกแล้วเก่ง แล้วก็เทคู่กับอะไร
ก็น้องแนน
หาไม่เจอแล้วคลิปนั้นน่ะ
แกะอย่างแกะข้างนอกเป็นเป็นกรอบหลอด
มีคนบอกว่าเจอพี่เจอบอกว่าพี่นิดานี่สุดยอด เอฟ ซี ตัวยง
พี่หนูค่ะ
บอกว่าแต่รอบก่อนเขาไม่มาครั้งหนึ่งนะคะเก็บสถิติ stat stat โดนลดหนึ่ง
โดนทักมาว่าสี่ห้าคน
stat stat ว่างไปหนึ่งช่อง วันนั้นงานอะไรนะ
งานที่ไออีด่วนนะอีเวนต์ด่วน
เอองานงานอะไรแล้วนะ
อยู่เขาใหญ่วันนั้นนะ
งานอะไรแล้วว่าลืมอ่ะ
เออที่ไป
เอองานอะไรแล้วนะ
นั่นน่ะสิ งานอะไรที่ไปอีเวนต์คู่เลยอ่ะที่งานอะไรอีเวนต์คู่
อ่า
อีเวนต์อะไร
ที่ไปเจอแน็ก
เออ
ที่ไปเจอแน็กเออใช่ใช่ใช่
แต่เอฟข้าวนะคะ
เลิศหนูก็ เอฟ ค่ะแล้วหนูก็ให้ชาวบ้านไปแล้ว อ๋อ อ๋อ พี่ผม
นี่นะคะขอบคุณนะคะสำหรับดอกไม้ค่ะ ค่ะพี่
แล้วก็
นะคะดอกแกนพีนั่นเองนะคะขอบคุณนะคะ
แล้วก็ Happy birthday to you อ่ะเร็ว ร้องสิร้องพี่ผมถือให้หน่อย
ถ่ายเอง
ปรับเลยพินิดาต้องพาคิวไปเลี้ยง ไม่แต่วันนั้นงานกระทันหันจริง confirm อยู่ที่ตอนนั้นไปจีนแล้วก็ confirm กันเร็วมาก ใช่
พี่พีร้องสิคะ พี่หนูหั่นเค้กออกมาหน่อย พี่หนูหั่นเค้กออกมา อ่า
ความจริงเกิดวันอีเวนต์วันนั้นใช่ไหม
ไม่วันนี้
อ้าวอ้าวหรอ อ้าวก็พี่พี่บอกว่าวันนั้นคน
ใจเราก็จะเหี้ยมเกินให้ฉันถือกล้องเอง ช่วยหน่อยสิเออเลยถ่ายอยู่น่ะ
อ้าวหรอตรงวันเลยหรอ
ค่ะก็จะอยู่ support น้องทั้งสองไปตลอดนะคะ
จะอยู่กรีดจะอยู่กรีดตลอด
ใช่ค่ะ
อันนี้อะไรอะ พี่เก่ง
ลูกชุบ พี่เก่งฮุบไปกินเองแล้วค่ะลูกชุบอ่ะ เจ้าของหนูไปด้วยเมื่อกี้
โอ้ยขอบคุณ ขอบคุณพี่พี่กับกบค่ะ นี่นะคะของขวัญ
นี่นะคะของขวัญ โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณน้องขอบ
ใจฟูมาก Happy Birthday นะคะ
พี่หรือพี่เก่งไง
พี่เก่งเดี๋ยวพี่เก่งเอาลูกชุบหนูไปกินไม่เอาหรอก
น้องเตยอะอะไรนะ
อันนี้กล้องใครอ่ะ
น้องเตย
โทรศัพท์ใครอ่ะ พี่หนูของใครอ่ะพี่หนูระวังเค้กจะคว่ำนะคะ
ใกล้บ้านหมดใกล้บ้านไม่ไกลไม่ไกลใช่ไหม
วันนี้ใกล้บ้านชีไหมหรอ
รู้จัก อ้าวพี่นุ้ยอยู่ลาดกระบัง
เออ
เออเขาจะลาดกระบัง เข้าใจปะ
ใช่ก็บอกว่าหนูนั่ง Airport Link หนูอยู่ลาดกระบัง
ถ่ายเร็วๆ
ตัวแทนพี่
ถ่ายให้หน่อยเร็วตัวแทนพี่
เออ ยังกำลังโผล่
แล้วเสื้อหล่อนไปเลอะอะไรมาเนี่ย
รีบ
ลองรีบมันเอารีบคนแรกเลย
อ๋อเหรอ
เนี่ยเราเจอ
ดูแขนซะก่อน
ไอ้นี่เลยปะ
ตัวสร้างยอดขายเลยนะ
ควรจะต้อง
นี่นะคะ
ใช่
ตัวแทนจำหน่ายมือหนึ่ง
อันไหน
อันไหนกล้องอ่ะ
กล้อง
อ๋ออยากให้พี่มาถ่าย
วันนี้เดินทางมาจากไหนคะ
โคราชค่ะหนูยังไม่ได้กลับตั้งแต่วันที่สิบ
เอาเหรออยู่ยาวเลยเหรอ
อยู่ยาวเลยเหรอ รับหิ้วเลยไหมล่ะ จะได้คุ้ม
อันนะกล้องไหม
เนี่ยคนนี้ควรแล้วพี่
ใช่ เปิด TikTok รับหิ้วไหม
เนี่ยตอนนี้เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวแชร์ให้ แชร์ลงด้อม
ก็ถ่ายคลิปเราไปเลยแล้วก็เธอก็นี่เลย มันจะได้
เพราะว่ามันโปรมันโปรมันมีไทยโดมด้วยไง
ให้เขาไปปักลงในตะกร้า
ใช่
แล้วก็หิ้วตอนนี้ไปเลย
เออเพราะชีแบบปักตะกร้าเก่งอยู่แล้ว ใส่เสื้อแก้มพีมาด้วยเห็นปะ
กล้องเดียว
เมกะบางนาวันธรรมดาก็คนน้อยเหมือนกันเนาะลดอ่ะ เศรษฐกิจมันไม่ดีขนาดห้างเงียบขนาดนี้เลยเหรอ
ไม่วันนี้วันอะไรนะ
วันธรรมดา แต่มันก็น้อยเกินเข้าใจปะ ดูดิมันมันเหงาเกินอ่ะ พี่ปูไม่มาผัดกันเดี๋ยวพี่ปูไป TikTok สลับกันค่ะสลับกัน อ๋อทำไมนะ
อยู่ใน วาย อี ซี
ทำอะไรนะ
อ๋อ วาย อี ซี
พี่พี
อ๋อ
อดีตเมีย
อ๋อค่ะเดี๋ยวบอกให้
ก็ถ่ายคลิปหนูกับพี่พีไปทำแทน
อ๋อถ่ายถ่ายถ่ายเป็นคลิป
เสาร์อาทิตย์คนเยอะมาก จริง
หนูยังไม่ได้กลับตั้งแต่วันที่สิบเลยนะพี่
แล้วทำไมเธอไม่มานั่งรับฮิวล่ะ จะทำอะไรอ่ะแล้วพักที่ไหน
หนูอยู่รังสิตค่ะ
อ๋อมันไกล
ใช่ไกลมาก
แต่ให้ชีไป
พักคลิปก่อนก็ได้ลูก
หรือว่าแบบ
นี่ไงยังไม่ถ่ายเดียวอ่ะ
อ๋อต้องมาหิ้วที่นี่ใช่ไหมแล้วก็ส่งแบบ
ใครยังไม่ถ่ายเดียวเพราะว่า
พอมันแค่สาขาเนี้ยอืม
เดี๋ยวหนูก็ต้องไปเหมือนกันเพราะว่า
ไม่เป็นไรหรอก
ขอล็อกมงเป็นไทยดมเลยฉันว่าคนอยากดมก่อน
หรือว่าจะรับหิ้วในเพจในเพจน่าจะสนใจเยอะ
ได้
ใช่ไหม
ให้ดูเพจ
แต่ว่า
เอาเป็นแบบว่าถ้าสมมติว่านอกรอบอะสมมติเรารับรอบนี้ไปฟรีดีไหมแล้วพี่เก่งส่งทั้งหมดให้หนูแล้วหนูจะส่งหรือว่าจะอันนี้เดี๋ยวให้ดูก่อนงงไหมเพราะว่าเดี๋ยวนะ
ได้
คืออย่างนี้
เดี๋ยวบอกคิวก็ได้
โอเค
พี่เก่งสิคะ
แล้วแต่หนูได้หมด
ไม่มันต้องทำยังไงอันเนี้ยของสต็อกอยู่ไหน ให้น้องเปิดออเดอร์ไง มันซื้อมันต้องซื้อแค่นี้ที่นี่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็หมายถึงว่าซื้อสองแท่งเหรอคะ
ใช่ค่ะ ถ้าเกิดซื้อสองแท่งตอนนี้ก็จะมีอ่าจุ่ม lucky draw อย่างเงี้ยค่ะ ระหว่างกล่องกล่องจุ่มเป็น หรือว่าเป็นไทยโดม
แล้ว อ๋อ งั้นก็จะเป็น lucky draw